พบกับรายการ Gold Weekly เกาะติดเทรนด์ทองกับ SCT Gold รายการที่สรุปความเคลื่อนไหวภาพรวมทองคำตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมา พร้อมคาดการณ์แนวโน้มราคาทองคำที่จะเกิดขึ้นในสัปดาห์นี้ ไม่พลาดทุกข่าวสารทองคำดีๆ แบบนี้ อย่าลืมกด subscribe และสั่นกระดิ่งแจ้งเตือน รู้ข่าวสารทองคำก่อนใครเป็นประจำทุกสัปดาห์กับ SCT Gold โดยในวันนี้ได้รับเกียรติจากคุณพิพัฒน์วชิรลาภไพฑูรย์กรรมการผู้จัดการบริษัท Synergy Commodity Trade จำกัดหรือ SCT Gold ร่วมวิเคราะห์แนวโน้มทองคำและคาดการณ์ทิศทางราคาทองคำประจำสัปดาห์นี้กันครับ
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Gold Weekly นะครับผม อ่าวันนี้อ่าจะมีคำถามมาสัมภาษณ์คุณพิพัฒน์หน่อยครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับผมครับอ่าคำถามแรกนะครับผมตอนนี้ครับทิศทางราคา spot ทองคำอ่าในตลาดโลกครับสัปดาห์นี้มองไงบ้างครับผม
ราคาทองนะครับทะยานสูงสุดนะครับ ร้อนแรงในรอบในรอบปีเลยนะครับ
ครับ
โดยราคาเมื่อเช้าวันนี้เนี่ยเปิดแก็ปนะครับ กระโดดขึ้นไปที่ สองพันสองร้อย เกือบห้าสิบ ตอนนี้อยู่ที่ สองสองห้าเจ็ด แล้ว
ครับผม
นะครับ เอ่อ มันมาจากที่ว่าเมื่อคืนวันศุกร์เนี่ยนะครับ โมเมนตัมเนี่ยมันมีแรงซื้อปิดตลาดเนี่ยในระดับ all time high ที่ สองสองสอง เอ่อ สามศูนย์ นะครับ
ครับผม
แล้วก็มามีตัวประกาศของตัวเงินเฟ้อส่วนบุคคลนะครับ พี ซี อี เนี่ยที่ออกมาน้อยลงกว่าที่คาดนิดหนึ่งนะครับ ก็เลยมันเป็นผลบวกกับทองนะครับ
ครับ
เช้าวันนี้ตลาดทองก็เลยเปิดแก็ปแล้วก็อยู่ในภาวะของความร้อนแรงต่อไปครับ
อืมก็คือก็คือว่าตัวของทอง spot เนี่ยยังสามารถที่จะเป็นภาวะ Rally ขาขึ้นได้อย่างต่อเนื่องใช่ไหมครับผม
น่าจะเป็นปลายๆแล้วนะตรงณตอนนี้นะครับสำหรับใน
อืม
ในระยะสั้นนะครับ ระยะกลางเนี่ยทองยังน่าจะไปได้ไปไปได้ต่อนะครับ
ครับ
แต่ว่าระยะสั้นเนี่ยที่ขึ้นมาร้อนแรงเร็วๆอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็เอ่อถ้ายืน สองพันสองร้อยห้าสิบ ได้เนี่ยเราก็จะเห็นนะครับการไปเทส
ครับผม
สองพันสองร้อยเจ็ดสิบห้า หรือ สองพันสามร้อย
อืมครับผม
นะครับ ในกรณีถ้าสมมติว่านะครับ แต่เนื่องจากว่าราคาที่เปิดแก็ปมาเนี่ยนะครับ ตรงแถว สองสองสามศูนย์ แถวเนี้ยนะครับ
ครับ
ก็อาจจะมีลงมาปิดแก็ปนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยแนวรับเราก็ให้น้ำหนักอยู่ที่ประมาณ สองสองสองศูนย์ กับ สามสิบ นะครับถ้าตราบใดทองยังยืนเหนือตัวนะครับ
ครับผม
สองสี่ตัวนะครับ สองสองสองสี่ตัวเนี่ยยังยืนได้อยู่นะครับ
ครับ
หรือยืนได้
ครับผม
สองสองห้าศูนย์ ได้เนี่ยทองก็จะขึ้นไปทดสอบนะครับ เจ็ดสิบห้า กับ สองพันสามร้อย ซึ่งเป็นเป้าหมายใหม่ตอนนี้ละนะครับ
อืม ครับผมอ๋อครับอ่าแล้วในเชิงกลยุทธ์ของตัวทองคำ spot นี่คือต้องต้องทำไงบ้างครับผม
ทอง spot เนี่ยนะครับ คือภาพภาพขาขึ้นเนี่ยจะจบเมื่อก็ต่อเมื่อราคาต่ำกว่า สองพันสองร้อย ละตอนนี้
ครับ
นะครับ สองพันสองร้อย นี่ห้ามหลุดละ
ครับผม
นะครับ หรือตัว สอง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  สี่ตัวเนี่ยนะครับ ซึ่งเป็นแนวต้านเก่า ตอนนี้ก็กลายเป็นแนวรับละ ก็ไม่ควรที่จะหลุดละ
อืม ครับผม
นะครับ เพราะถ้าราคาทองหลุดตรงนี้นะครับ แรงขายจะมาละตอนนี้ราคาทองเนี่ยครับเคลื่อนนะครับ
อืม
ก็ตามบิตคอยน์เหมือนกัน บิตคอยน์เมื่อเช้านี่ก็ทะลุ all time high กันนะครับ ยิ่งคนยิ่ง short ทองก็ยิ่งขึ้น
อืมครับ ครับ
นะครับ บิตคอยน์ก็ยิ่งขึ้นเช่นกันนะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้เอ่อสถานการณ์ทองก็ไม่ใช่ว่าดีนะครับ เพราะว่าการที่ราคาที่ขึ้นมารุนแรงแล้วก็เร็วแบบนี้มันมาพร้อมกับความผันผวนแล้วก็ความเสี่ยงมากนะครับ
ครับผม
เพราะฉะนั้นเนี่ยนักลงทุนกลยุทธ์ที่จะซื้อเนี่ยต้องวางจุด stop loss นะครับในช่วงตอนนี้นะครับ หรือไม่ก็เอ่อรอดูตลาดนะครับ
อืม
ถ้าจะเล่นฝั่งซื้อก็ต้องรอการย่อตัวแถวปิดปิดแก็บลงมาเนี่ยค่อยซื้อนะครับมาไล่ราคาสูงๆแถวนี้เนี่ยมันก็ถ้ายืน
ครับผม อืม
สองสองห้าศูนย์ ไม่ได้เนี่ยก็ต้องหนีกันละ
อืมครับ
นะครับ แล้วก็ถ้าลงมานะครับแถว สองสองสอง ยี่สิบถึงสามสิบ ถ้ามีการซื้อก็ต้อง stop loss ที่ประมาณ สองพันสองร้อย
ครับผม ก็
นะครับ
ครับ ก็คือสรุปว่าใครที่เป็นสาย Long หรือว่าสายซื้อเนี่ย ก็คือตัวของ ถ้าเกิดว่าราคาเนี่ยหลุดลงมาต่ำกว่า สองพันสองร้อย เนี่ย ก็ถือว่าก็ต้องยอม cut loss ไปถูกไหมครับผม
ครับ
ครับ แล้วก็ ก็เท่ากับว่าฝั่งขา short เนี่ยก็จะเป็นขาที่ได้เปรียบในช่วงนี้ประมาณนี้ใช่ไหมครับ
ฝั่งขา short เหรอฮะฝากขา short ไม่แนะนำอยู่แล้วถ้าทองยืน
ครับ ครับผม
สองพันสองร้อย ได้เนี่ย
ครับ
สองพันสองร้อย ขา short ไม่ควรไปยุ่งกับมันตรงนี้อยู่แล้ว เพราะว่าโมเมนตัมอารมณ์ตลาดมันบวกอะ
ครับผม
อารมณ์ตลาดบวกอย่างเงี้ยมันก็ไม่ควรที่จะมาเล่น short ละ
อืมครับ
นะครับ ไว้ถ้าจะยืนถ้าจะเล่น short เนี่ยก็ต้องมารอตรงแถว ถ้าอยากจะเล่น short หรือเนี่ยก็ต้องให้ชัดเจนนะนะครับก็ต้องให้มันสูงกว่านี้
ครับ
เพราะโมเมนตัมตรงนี้มันยังมันก็อาจจะมีแรงผลักดันไปได้อยู่ต่อนะครับยังไงก็ตามเนี่ยสัปดาห์นี้น่ากลัวมาก
อืม ครับ
เพราะว่ามันเป็นสัปดาห์ของตัวเลขนะครับ
ครับ
ที่ต้นเดือนเนี่ยนะครับ สัปดาห์แรกเนี่ยจะมีการประกาศทั้งตัวเลขการผลิตตัวเลขการจ้างงานครบชุดทุกอย่าง
ครับผม
นะครับ แล้วก็แถมจะมีเฟดแถลงประกาศด้วยนะครับ
อืม ครับ
เอ่อเพราะฉะนั้นเนี่ยสัปดาห์นี้นะครับ เรามาไล่ดูวันกัน คืนวันนี้นะครับเอ่อก็จะมีตัวเรื่องการผลิต ไอ เอส เอ็ม
ครับ
นะครับ ซึ่งก็คาดว่าจะดีขึ้นเป็นลบกับทองนิดๆนะครับ
ครับผม
เอ่อวันพรุ่งนี้ นะครับ วันนี้ตลาดยุโรปบางประเทศยังปิดอยู่เลย นะครับ
อืมครับ
ครับ แล้วก็วันพรุ่งนี้เนี่ยก็จะมีตัวเลขตัว เอ่อเกี่ยวกับ สมัครงานนะครับเริ่มตัวเลขอันนี้มาละ นะครับ
อืม
พรุ่งนี้ตัวเลขไม่ไม่ค่อยสำคัญเท่าไหร่ที่สำคัญน่าจะเป็นวันพุธละวันพุธก็จะมีตัวเลขการจ้างงาน เอ ดี พี ละ
ครับผม
ซึ่งคาดว่าจะเพิ่มขึ้น
ครับ
นะครับแล้วก็มีตัว ไอ เอส เอ็ม ภาคบริการละ
อืมครับผม
ซึ่งก็คาดว่าก็จะเพิ่มขึ้นนิดนึงนะครับแล้วก็จะมีเฟดตอนห้าทุ่ม นะครับ
ครับผม
ที่จะมีการประกาศนะครับก็ต้องระมัดระวังเพราะตอนนี้เนี่ยตลาดรับข่าวหมดแล้วแล้วว่า มิถุนายนนี้เฟดลดดอกเบี้ยแน่นอนแล้วก็จะลดสามครั้ง
ครับผม
ในปีนี้ถ้ามีการเปลี่ยนแปลง อะไรก็ตามนะครับเป็นลบกระทองหมด
ครับ อืมครับผมก็
นะครับแล้วก็วันพฤหัส นะครับวันพฤหัสนี้ก็ เอ่อ มีตัวเลขเยอะมากนะครับแต่ไม่ไม่ไม่ได้สำคัญตัวไฮไลท์สำคัญของสัปดาห์นี้ก็คงจะเป็น เอ่อคือวันศุกร์ตอนทุ่มครึ่งนะครับที่จะมีตัวเลขการจ้างงานนอกภาคการเกษตรซึ่งคาดว่าจะลดลงและเป็นบวกกับทองตอนนี้ก็ต้องมาดูกันว่าจะลดลงเพราะว่าเดือนที่แล้วเขาสูงมากนะครับ
ครับ ครับผม ครับ
แล้วก็เรามาดูกันว่าถ้าเดือนนี้ลดลงมากน้อยแค่ไหน ถ้าลดลงมากๆก็เป็นบวกกับทองถ้าลดลงไม่เยอะ นะครับก็เป็นลบกับทองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืมครับ
ตลาดทองเนี่ย เอ่อในภาวะที่ขึ้นมาเร็วแรงเนี่ยมันเปราะบางมาก ในการที่จะเจอข่าวนะครับหรือแรงเทขายเนี่ยหรือความผันผวนเนี่ย
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย กลยุทธ์นะครับสำหรับ ในตอนนี้นะครับ จะต้องระมัดเอ่อจะต้องเล่นแบบเล่นสั้นอย่างเดียวเลย
อืมครับผม
นะครับแล้วก็หูตาต้องไวเลยถ้ามันมีการย่อตัวแรงๆนะครับหรือวางจุด stop loss ให้ดีเนี่ยนะครับ ถ้า มันหลุดนะครับชนจุด stop loss เนี่ย
ครับ
ให้ ให้เปลี่ยนเกมทันทีเลยนะครับเพราะฉะนั้น
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่าอาทิตย์นี้เป็นอาทิตย์ที่ น่ากลัวมากนะครับ แล้วก็
อืมครับ
อย่าลืมนะครับว่า เดือนนี้เป็นเดือนที่จะมีสงกรานต์นะครับเมื่อหลายปีก่อนสงกรานต์ทีไรตลาดทองผันผวนรุนแรงทองลงระดับ สองพัน เหรียญ สองพัน บาท สามพันบาทได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเดือนนี้เป็นเดือนที่ต้องระมัดระวังครับ
โอ้โฮ ครับผม อืมครับ
สำหรับนักลงทุนที่เล่นระยะสั้นหรือ day trade เนี่ยจะชอบกับความผันผวนลักษณะแบบนี้ครับ
ครับ อืมก็ถือว่าเป็นเป็นสัปดาห์สงกรานต์ที่ต้องติดตามเลยนะครับเพราะว่าความผันผวนนี่ก็ถือว่าระดับรุนแรงเลยนะครับ
ระดับห้าเลยครับตอนนี้เต็มห้าก็ระดับห้าแล้วครับอะไรก็เกิดขึ้นได้ตอนตอนนี้ครับ
อา ครับ อืม ครับ ครับโอเคครับอาแล้วตัวตัวของ อ่าตัวของทองคำไทยครับผมอ่าตัวตัวของทองคำไทยเนี่ยคืออ่าในตอนนี้ทิศทางเป็นไงบ้างครับตอนนี้
ทองไทยเนี่ยนะครับได้ค่าเงินบาทหนุน นะครับ
ครับผม
ค่าเงินบาทเนี่ยนะครับ เขาขึ้นมาตลอดเลยนะครับก็อย่างที่เรียนไปก็คือตลาดเนี่ย รับข่าวกันว่าวันที่สิบเนี่ย นะครับสิบเมษาเนี่ยกนง.หรือแบงก์ชาติเนี่ยจะลดดอกเบี้ยนะครับหนึ่งสลึงเนี่ยนะครับก็เลยทำให้ค่าเงินบาทเนี่ยอ่อนค่ามาตั้งแต่เดือนตั้งแต่ช่วง
อืม ครับผม
ช่วงต้นเดือนหนึ่งเดือนพร้อมทองเลยทองขึ้นมาหนึ่งเดือน นะครับเร็วๆแรงๆบาทก็ขึ้นมาเร็วๆแรงๆพร้อมกันเลย เพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
ณตอนนี้บาทเนี่ยนะครับหลังจากวันที่สิบไปต้องระวังถ้าเขารับข่าวเสร็จจบเนี่ยนะครับบาทจะกลับมาแข็ง
ครับ
แล้วถ้าเกิดทองลงด้วยนะครับก็จะลงลิฟต์ขึ้นลิฟต์ลงลิฟต์เลยรอบนี้เพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
ทองไทยเนี่ย ก็เป็นอะไรที่ผันผวนไม่แพ้กันโดยเฉพาะเดือนนี้นะครับหลังจากกนง.เขาประกาศออกมาแล้ว
ครับ อืม ครับผม ครับ เอ่อ ขอสอบถามเพิ่มเติมหน่อยครับว่า
ครับ
ตัวของ กนง. ครับผม เขามีทิศทางในการลดดอกเบี้ยในปีนี้นะครับผม มากไหมครับ
ตอนนี้คร่าวๆก็สักสองครั้งห้าสิบตังค์ นะครับ
อืม ครับผม
ครับเพราะจริงๆแล้วกนง.ไม่จำเป็นต้องลดดอกเบี้ยได้เพราะว่าประเทศไทยเราไม่ได้ขึ้นดอกเบี้ย ตอนช่วงที่เฟดนะครับ แต่ว่าก็ทางรัฐบาลใหม่ก็อยากจะกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับเพราะตอนนี้เศรษฐกิจตัว
อืม
จี ดี พี เนี่ยคาดการณ์เนี่ยมีการปรับลดน้อยลงละ
ครับผม
และ จี ดี พี ของเราปีนี้นะครับ ก็ ค่อนข้างน้อยก็เทียบกับประเทศเพื่อนบ้านเราในอาเซียน
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเอ่อ เอ่อตัวค่าเงินบาทเนี่ยนะครับมันก็เลยเป็นอะไรที่เอ่อเขามันก็จะผันผวนไปตาม ตัวตัวดอกเบี้ย
ครับผม
นะครับระหว่างสหรัฐกับประเทศไทยรวมถึงตลาดหุ้นด้วย
ครับ
นะครับตลาดหุ้นถ้าตลาดหุ้นขึ้นเนี่ยนะครับ ค่าเงินบาทก็จะแข็ง
ครับผม
นะครับเพราะฉะนั้นตลาดหุ้นก็พยายามตั้งฐานที่จะขึ้นอยู่ครับ
อ๋อ ครับ ก็คือว่าในตัวของ เอ่อ ปัจจัยภายในประเทศของเรานะครับผม คือตัวของค่าเงินบาทเนี่ยมันมีแนวโน้มจะอ่อนค่าด้วยปัจจัย สอง อย่างใช่ไหมครับ ก็คือ หนึ่ง ก็คือเรื่องของการลดดอกเบี้ยของแบงก์ชาติ แล้วก็ สอง คือเรื่องของการเติบโตทาง จี ดี พี ที่อาจจะดูไม่ค่อยดีเมื่อเทียบกับประเทศอื่น อาจทำให้ Fund Flow ไหลออก ประมาณนี้ใช่ไหมครับผม
ใช่ครับ
อืม โอเคครับ อ่า แล้วในเชิงของกลยุทธ์ของตัวทองไทยครับผม ควรจะต้องทำไงบ้างครับ
ทองไทยเนี่ยนะครับเอ่อ ราคาที่ทะยานขึ้นมาเร็วๆแรงๆแบบเนี้ยนะครับก็เป็นอะไรที่น่ากลัวมาก
ครับผม
เหมือนกันนะครับเพราะว่าทั้งทองโลกแล้วก็ค่าเงินบาทขึ้นมาสองเด้งเนี่ยนะครับขึ้นแบบ นานๆจะเห็นทีหนึ่ง ที่ขึ้นมาจากข้างล่างขึ้นมาเนี่ยระดับเกือบ
ครับ
สามพัน บาท
ครับ
นะครับในช่วงระยะเวลาเพียงแค่หนึ่งเดือน
ครับผม
นะครับนานๆเราจะเห็นกันทีหนึ่งเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเขาสิ้นฤทธิ์กันเมื่อไหร่ นะครับ เราก็จะเห็นราคาทองเนี่ยนะครับลงมา พักฐานกันแถว อย่างน้อยก็ต้องลงมาประมาณพันกว่าบาทประมาณพันหนึ่งนะครับโดยเฉพาะช่วงนี้นะครับถ้าเร่งๆกันอย่างเงี้ยนะครับ
อืม ครับ
อย่างน้อยพันหนึ่งเนี่ยลงกันมาอย่างเร็วๆได้เลย
อืม ครับผมครับ
เพราะว่าหนึ่งอาทิตย์ที่ผ่านมาก็ขึ้นมาเป็นพันละ
ครับ
นะครับราคาทองเนี่ยที่ขึ้นมาเร็วร้อนแรงเนี่ยณตอนเนี้ยมันก็อยู่ประมาณ สองพัน บาท
ครับผม
ประมาณ สองพัน บาทเพราะฉะนั้นเนี่ยเอ่อถ้าทองลงเนี่ยก็ หนึ่งพัน ถึง สองพัน บาทได้เลย
อ๋อ ครับ ๆ
แล้วน่าจะเห็นเกิดขึ้นในช่วงเดือนนี้ด้วย
ครับ ก็คือใครที่เป็น อ่า สาย สายไล่ซื้อทองไทยตอนนี้ก็ถือว่า ก็ต้องระวังเป็นอย่างมากเลยใช่ไหมครับผม
ใช่ครับต้อง day trade ต้องเร็วๆเลย
ครับ ครับ
นะครับเพราะว่าตอนนี้โมเมนตัมอารมณ์ตลาดมันยังไปอยู่
ครับ
นะครับแต่เมื่อใดก็ตามเนี่ยตัวเลขที่มาสะกิดหรือมีการหรือมีหรือเฟดเนี่ยเปลี่ยนท่าทีในการพูดวันพุธเนี่ยนะครับต้องระมัดระวังด้วย
อืม ครับ ครับ เอ่อ อัน อันนี้ขอ อ่า ขอสอบถามเจาะลึกนิดหนึ่งนะครับคุณพิพัฒน์ คือตอนนี้นะครับ เอ่อ มันมีกระแสค่อนข้างจะหลายกระแสครับว่า ต ตัวของทองไทยเนี่ยจะไป สี่หมื่น ได้ คือทอง เก้าหกห้า นะครับ แล้วก็มีหลายคนอาจจะบอกว่า เออ ทองจะไป สามหมื่นเก้า ได้อะไรได้ครับ คือ เอ่อ อยากจะ <tsk> เอ่อ บอกอะไรกับคนกลุ่มนี้ไหมครับว่าต้องระวังอะไรบ้าง อะไรอย่างเงี้ยครับ
สี่หมื่นคือเป้าเป้าระยะกลางระยะไกลของเราไอ้นี้ไม่น่ามีปัญหา
ครับผม
ยังไม่ใช่ตอนนี้นะครับ
ครับ ๆ
แต่ว่าตัว สามหมื่นเก้า เนี่ยมันอีกนิดเดียวถ้าทองยืนสองสองห้าศูนย์ได้ในสปอตเนี่ย
ครับ
สามหมื่นเก้า ก็น่าจะได้เห็น
ครับผม
เพราะจากนี้ไปมันก็แค่อีกประมาณสอง สองสามร้อยบาทก็ถึงละก็คืออีกประมาณสามสิบเหรียญ
ครับ ครับ
นะครับถ้าทองขึ้นไปเทสแถวเอ่อสองสองแปดสิบเก้าสิบหรือแค่สองสามเนี่ยก็คือสามหมื่นเก้าเลยดิ
อืม อืม
ครับ
อ๋อ ก็มีโอกาสที่จะเป็นไปได้ใช่ไหมครับผม โอเค
ก็มีมีความเป็นไปได้ครับ
ครับ
ถ้าอาทิตย์นี้นะครับแคล้วคลาดรอดตัวเลขที่เป็นลบกับทองครับ
ครับ อืม โอเคครับ ก็ต้องติดตามดูเลยนะครับผม โอเคครับ โอเคก็ โอเค ก็ต้องขอขอบคุณคุณพิพัฒน์ด้วยนะครับผมที่ได้สละเวลามาให้กับรายการ Gold Weekly ของเรานะครับ ก็ถือว่าข้อมูลก็ได้ครบถ้วนสมบูรณ์นะครับผม แล้วก็สามารถนำมาใช้ได้หลากหลายเลยนะครับผม วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณพิพัฒน์ด้วยนะครับผม
ครับผมสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับคุณพิพัฒน์ครับ